ดีครับ วันนี้น้องไอติมมาเข้าสวนเหมือนเดิมครับ อ่ามาสำรวจทุเรียนเพราะทุเรียนแตกใบอ่อนมาแล้วครับพี่น้องอ่าน้องไอติมบอกว่าถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนมาลักษณะเช่นนี้ ท่านก็ใส่ปุ๋ย เคมีสูตรเสมอได้เลยครับทางดินอ่าน้องไอติมเนาะใส่สูตรเสมอทางดินได้เลยครับ ทางใบล่ะ ทางใบก็สูตรเสมอเหมือนกันครับ ทางใบก็สูตรเสมอเหมือนกัน แล้วตามด้วยจุลธาตุเอาคำว่าจุลธาตุมันหมายความว่าอะไร จุลธาตุก็ คือธาตุอาหารรวมที่มีทองแดงแมงกานีสสังกะสีแมกนีเซียมแมกนีเซียมอยู่ตรงนั้นนะครับ แปดเก้าชนิดสิบชนิดแล้วแต่บริษัทเขาจะให้มาก็ตอนนี้ก็มาแล้วครับใบครับนี่ครับหลังจาก เราทำการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนมาได้ยี่สิบกว่าวันอ้าวใบมาเพียบเลยครับพี่น้องที่ขาดไม่ได้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ท่านป้องกันเชื้อราด้วยนะครับทางดินเพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ทางใบ ก็ป้องกันแมลงหนอน เพลี้ยไก่แจ้ จะเข้ามาช่วงนี้ ตัวนี้ลักษณะแปลงนี้เป็นแปลงของน้องไอติม ส่วนตัวของน้องไอติมครับ มีอยู่ร้อยร้อยสามสิบต้น เป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆมันเป็นแปลงสาธิตเราปลูกทีเลยครับ มีอายุสามปีนะครับปีนี้เราจะทำการเอาดอกเขามันจะติดหรือเปล่าครับต้นลักษณะเช่นนี้ก็ติดตามช่องน้องไอติมด้วยนะครับลูกครึ่งไทยลาวไอ้ที่ว่าลูกครึ่งไทยลาวคือแม่เขาเป็นคนสปปลาวครับพี่น้องเอ๋ยที่กับผมเองนี่ก็คือคนไทยครับอ้าวนี่ต้นอยู่ในลักษณะเช่นนี้ครับนี่ ก็ใช้เวลาอีกประมาณจะหกเจ็ดเดือน อ่าเราก็จะทำการเอาดอกเขาว่ามันจะติดไหม อ่านี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศที่สวนของน้องไอติม ใบเขาก็ออกมาแล้วครับลักษณะเช่นนี้ก็อย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่ ต้นคลิปก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอจัดลงไป แล้วก็ทางใบก็สูตรเสมอเหมือนกันแล้วก็เติมธาตุอาหารรวมก็จุลธาตุพูดง่ายๆเป็นภาษาทางราชการเขาครับพี่น้องเอาสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเอาน้องไอติมอยู่ในรถแล้วครับพี่น้อง